พร้อมแล้วก็ลุยกันเลยพี่น้อง ก็เพิ่งอยู่ต่ำนะจูดครบตะลุ่มขึ้นมาเลย เออเพิ่งแล้วก็น่าจะเป็นเพิ่งไม้เนี่ย มันอ้อนลงไป มันสภาพเพิ่งไม้สมบัติ ลุ้นกันเลย ว้าว มีเพิ่งไหม้พี่น้อง น้ำงามไม้สิบหักมาเลย แตกลึกง่ายหู อันตรายหนึ่งยานกิ่งไม้หักเนาะ ไปบ่ฮอดที่บ้าน ฮอดอยู่บ่เนาะ หัวน้ำงามขนาด โอ้ยสั่นเลยว่ะ ลูกข่าวนิดหน่อยนึง พอปิ้งกิน ตั้งสิบแต่ว่า จับยาก มีบ่อนจับ เปลี่ยนท่านั่งกัน มีบ่อนเกาะโอ้ยตายละ อาชีพนี้เสี่ยง แต่ว่าใจมักเลยมา อ๋อตัวจะปาดยากเลย มีเอาซะยากเลย พอกิน หัวน้ำนี่ก็ ได้ประมาณครึ่งขีด หัวหน้างามพี่น้องได้ประมาณขวดหนึ่ง หรือว่าน้อยกว่าครับกับบุฮูเด้อ โอ้ยจะจับเนี่ย